อ่าแล้วก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้อง ทั้งหลายแหละ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็จะมาสอนรับลิงสำหรับแบบบางคนอยากได้ลิงอย่างเช่น ไอตัวลิงตัวเนี้ยนี่ลิงนี้ที่มันมาใหม่นะ อันนี้จะมาแบบอธิบายแบบละเอียดเลยนะ เอ่อ Adopt Me ได้มีการอัปเดตใหม่ก็คืออัปเดตใหม่เขาได้เพิ่มลิงเข้ามา ซึ่งลิงตัวเนี้ย มีมาแค่สี่วันนะทุกคน ขอจะมาอธิบายแบบละเอียด คือมันมีมาแค่สี่วัน ซึ่งวิธีการรับลิงก็คือ อย่างเช่นทุกคนมาเกิดเกิดในบ้านใช่ไหมนี่ กดวิ่งนะเอาใหม่นะ สมมตินี่ไม่ใช่ดิทุกคนจะเห็นไอ้นี่ไหมนี่ อธิบายแบบละเอียดเลยนะ เห็นไอ้นี่ทุกคนกดเข้าไป มันก็จะบอกว่า next อ่ะกด next กด yes ไปเลยแล้วมันจะ teleport ไปให้ตรงที่สุ่มลิงนะ ขั้นแรกทุกคนต้องมีเงินหกร้อยบาท อ่ะรับประกันชัวร์ปั๊บแต่ไม่รู้ว่าชัวร์ปั๊บจริงไหมก็คือ สุ่มอันนี้ของเรานะ เราสุ่มแค่รอบเดียวก็ได้ลิงเลยนะ น่าจะเป็นแบบทุกคนนะทุกคนก็น่าจะได้ลิงแค่รอบเดียวเลยน่าจะใช่หรือมั้งไม่รู้ ซึ่ง เราเองนะ อยากได้ลิงพวกนี้มากเนี่ย เอาเอาลิงอะไรเนี่ย คือไอ้ลิงอันนี้มันเป็นลิงของคงอันนี้มันกำลังโหลดภาพอยู่ ซึ่งเราอยากได้ลิงนินจานี่ลิงนินจาอยากได้มาก พอเราไปสุ่มแล้วสุ่มประมาณสองรอบแล้วมั้ง นี่เราได้อันนี้มา ได้ฉิงของลิงเออ เอาเอา โหลดภาพหน่อยโหลดสักที่เธอ มันไม่โหลดเอาเป็นว่าเนี่ยได้ฉิงของลิงตัวนี้แล้วกันฉิงหรือฉาบเนี่ยไอตัวนี่เห็นไหมเห็นโหลดภาพแล้วนี่เราได้อันนี้มาซึ่งมันถ้าจะแลกก็ต้อง มีครบสามอันถึงจะแลกได้นะทุกคน อ่ะจะมาสุ่มให้ดูกันเลยนะ อ่ะจะมาอธิบายอีกรอบ ลิงมีมาให้สุ่มจะมีสุ่มแบบพรีเมียมก็คือการใช้ Robux กับสุ่มแบบธรรมดาก็คือการใช้เงินในเกม แต่สุ่มแบบธรรมดาใช้เงินในเกมหกร้อยบาทนะทุกคน และถ้าอยากได้ก็เก็บเงินไปเล่นเก็บเงินให้ครบหกร้อยบาทแล้วก็มาเอาซึ่ง ถ้าใครยังเล่นไม่เป็นแบบแล้วมาเพิ่งมาลองเล่นเกมนี้แต่อยากได้ลิง เล่นให้ครบหกร้อยอยากได้เงินทำยังไงก็ให้ทุกคนแนะนำนะให้เล่นเป็นเด็กแล้วก็ให้มีสัตว์เลี้ยงแนะนำให้มีสัตว์เลี้ยงด้วยถึงจะได้ได้เงินเร็วได้เงินเพิ่มเนี่ยสัตว์เลี้ยงมันก็จะมีแบบภารกิจอะไรอย่างนี้ แล้วถ้ากดไปนี่มันก็จะมีเส้นทางให้เราทุกคนทำตามมันมัน ทำตามให้มันหมดทุกอย่างแล้วหลังจากนั้นมันก็จะได้เงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าทุกคนไม่มีสัตว์เลี้ยงก็ไม่เป็นไรก็เล่นไปอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้หกร้อยเองแต่ภารกิจนี้ไม่ใช่ดิลิงอะลิงมันมาแค่สี่วันนะทุกคนก็ต้องรีบเล่นให้มันถึงหกร้อยเร็วๆหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวก็จะมาอธิบายแบบนี้ ละเอียดมากเลยนะ <laughs> ละเอียดไหมก็อธิบายมาครบหมดทุกอย่างเลยนะ โอเค และมาสุ่มให้ดูกัน ซึ่งถ้าเราสุ่มเนี่ย ทุกคนถ้าสุ่มได้ลิง แล้วทุกคนแบบบอกว่าเอ้าอยากได้แบบสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นหรืออะไรอย่างนี้นะมือใหม่หรืออะไรอย่างนี้เนี่ยชุดชุดลิงอะบางคนที่ยังไม่รู้เนาะชุดลิงแบบนี้ได้ไหมได้ยังไงหรืออะไร คืออันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันคือมันมีให้ login ตอนตอนช่วงไหนนี่แหละ ช่วงที่มันอัปเดตอะไรนี่แหละ ของ Adopt Me อัปเดตอะไรนี่แหละ แล้วมันก็จะแจกอันเนี้ย ซึ่งใครที่อยากได้ก็มาไม่ทันแล้วนะ <laughs> จะบอกให้ แต่มันก็น่าจะมีของขายเพิ่มอีกอยู่แหละ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราก็ได้อันนี้มา มาจะมาสุ่มให้ดูกันเลย นี่ ถ้าใครที่ไม่ไม่แบบไม่อยากเก็บเงินให้ถึงหกร้อยก็เอาแบบ Robux แต่ถ้าเก็บเงินให้ถึงหกร้อยก็เอาแบบนี้ มาสุ่มอันนี้ให้ดูกันเลย กดไป ซื้อ โอเค โหลดภาพให้มันโหลดภาพก่อน ยังไม่โหลด โหลดภาพโหลดภาพ สุ่ม สุ่มไป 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 กดสุ่มเข้าไป เอ้ย ได้อะไร ได้ลิง ได้ลิงอยู่แล้ว มันต้องได้ลิงอยู่แล้วแหละ เออ สุ่มกี่ครั้งก็ได้ลิงทุกครั้ง โอเค นี่ได้ลิงมาแล้วนะทุกคน เห็นไหมล่ะว่าก็จะได้ลิงอยู่แล้ว ซึ่งถ้าใครอยากได้ก็ทำตามที่บอกไปให้ให้ครบทุกอย่างเลยนะ หาเงินให้ครบหกร้อยหาเงินให้ครบหกร้อยอุ้ยได้ลิงสามตัว มีลิงสามตัว หาเงินให้ครบหกร้อยแล้วก็มาสุ่มอันนี้ได้เลย หรือถ้าใครที่ขี้เกียจหาเงินให้ครบหกร้อยก็สุ่มแบบ Robux ได้เลย ซึ่งบอกอีกรอบนะ ถ้าใครอยากได้ลิงพวกนี้ เอ๊ะทำไมมันสวยจังเลย แบบพวกนี้มันเท่จังเลย มันสวยจังเลย อยากได้ ก็แนะนำคือมันต้องสุ่มหลายรอบมากแล้วพอสุ่ม เราก็ต้องสุ่มให้ได้สามอันนะเนี่ย อย่างเช่นอยากได้ลิงนินจาก็ต้องสุ่มไอ้ไอ้ม้วนอันเนี้ยเนี่ยม้วนอันเนี้ยเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์อะไรของมันเนี่ยให้ครบสามอันถึงจะเอามาแลกได้ ซึ่งของเราก็ได้เป็นชิงอะไรนี่แหละ เออชิงชิงฉับอะไรเนี่ยได้มา อ่ะก็อธิบายกันจบแล้วนะสำหรับที่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง เอ็น ไอ ที เอ Barano หรือช่องนิตา Barano ด้วยนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะ และคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ บ๊ายบายสำหรับที่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ทุกคน บ๊ายบาย